คือใส่แผงห้าสิบวัตต์มาเบิ่งแผงกันเสียที แผงที่ซึ่งเป็นแผงห้าสิบวัตต์ที่เขามีอยู่แล้ว เอามาติด แผงห้าสิบวัตต์แล้วก็ เอามาชาร์จลงแบตเตอรี่แห่งตัวนี้ ตัวนี้มีตัวนี้บ่มีการฝ่าผ่า เวลาฝนตกฟ้าห้องก็เอาคันดาวลงก็ได้ คันดาวตัวนี้ลงก็ได้ หรือบ่ได้เอาลงก็อาจจะบ่เป็นหยังมันแผงหน่อย แล้วแต่
เอาลงแล้วไป
เอาลงได้ก็ดีเออ นี่นะสายแผงมันก็มานี่เบรกเกอร์แผงก็มาเข้าชาร์จเจอร์แล้วก็ชาร์จแบต แล้วเบรกเกอร์อีกตัวหนึงคือเบรกเกอร์อ่าเฮาเอาไฟออกไปใส่ แต่มีคนมากดปุ่มนี่ก็อาจสิบ่ติดคือกันไฟนี่เฮาเปิดมันติด ปุ่มปุ่มปุ่มสุดท้ายมันสิเป็นปุ่มเปิดปิดนะ หรือมีผู้มาเอาเบรกเกอร์ลงก็บ่ติดคือกัน หลอดไฟแต่ปกติมันก็สิเปิดไปตลอดนั่นแหละ หลอดไฟก็มีสามหลอด บ่มีหยังหลายดอกของน้ำก็ เปิดทั้งหน้าก็มุมอยู่ดอกเพราะว่าแบตมันใหญ่อยู่ บางกรณีเฮาคือจั่งเฮาใส่มาสองสามวันเปิดทิ้งไว้ก็ได้อยู่ แต่คัน ดีกว่านั้นก็เอาพวกสปอตไลท์ก็ได้มาส่อง ส่องให้มัน
เอาไปใส่แล้วค่ะสปอตไลท์
แต่ก็ได้ อืม
เอาไว้ประจำกุฏ
โอ้เอาไปใส่แล้วบ่เป็นหยังเราเปิดหลอดเดียวก็ได้อยู่ดอกมันมัน มันกินไฟบ่หลาย
เนี่ยเอาไป
โอเค
เนี่ยสิเอา